อย่างนี้
ไหนดูแป้งนี้แป้งใช้อะไรอ่ะ
เป็นอายแชโดว์นะคะ เราเอาสี เรา เราเดี๋ยวน้ำตาลก่อนนะคะ เดี๋ยวน้ำตาลก่อนนะคะ เดี๋ยวน้ำตาลก่อนนะคะ ก็เอาสีขาวก่อนนะคะสีขาวนี่ค่ะ ทาอะไรข้างบนเหรอคะ ทาอะไรข้างบนเหรอ ซิสเตอร์ ทารองพื้น อ่ะค่ะ
ทานะคะ
แล้วเราก็ผสมกันให้หมด
ทาแล้วก็ให้มันเหมือนคนหน่อยนะคะ
ไอ้มันเป็นแบบนี้นะคะเนี่ย ยังตะไคร้เป็นแบบนี้นะคะ เวลาผสมกันมันกลายเป็นสีนี้ค่ะ นี่สวยงามปิ้ง ทาขึ้นตาพอแล้วค่ะ แล้วเราก็ทาสี น้ำตาลที่เราเคยทาไปสีน้ำตาลเข้มอ่อน สีน้ำตาลสีน้ำตาลออกมาไปเด็กนิดหน่อยๆนะคะ
หาสีน้ำตาลแบบไหนอะ
เป็นแบบนี้หน่อยๆค่ะ สีน้ำตาล เอาสีน้ำเงินก่อนนะคะ สีเทาก่อนสีเทา เขียวนะคะเขียว อันนี้อันใหญ่ บิดไม่ได้เพราะว่ามันติดแล้ว <laughs> ลืมไปว่าเขียนตรงนี้
ไหน
นี่ไงลิป ลิปสีชมพูนะคะนี่ลิปสีชมพู เดี๋ยววันมันหายไม่มีใช้นะ แค่นี้ก็ มาลอง มาลองอันนี้ก่อนนะคะ ที่มีจุดๆด้วย
อะไร เคลือบ
เคลือบปากค่ะ
เคลือบปาก
เคลือบปากค่ะ ให้มันแห้งนะคะเวลาเนี้ย อืม ว้าว ทีนี้จะปัดไอ้นั่นกันนะคะ ที่แม่ต้องให้ ตรวจไหมคะตรวจไหมคะ แป้งอันเล็กไม่ใช่แป้งอันใหญ่ แป้งอันใหญ่มันต้องเหมือน คนตัวอ้วน
อันนี้อะไรลงเงาเหรอ
ลนเงาก่อน
ให้หน้าเป็นชายนิ่งนะ
ใช้นี่ เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้เราก็ทับแก้ม แก้มสีอะไรดีคะ สีชมพูอ่อนค่ะ เป็นสีแดงแล้วค่ะคะ ถ้าทาอีกมันจะเป็นรสอ่า
ตลกเลย
จรดเลย อ่าไฟแช็กเลย ไม่ต้องทาตานะคะ
มาคาร่าทาไหมไม่ต้องทาหรอก
คนตายแล้วด้วยมีคนตายจะ ดูดิค่ะ ไม่ต้องทาคันดีกว่า เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมัน อ๋อ เอามันแน่เลยนะ โอ้ย แล้วเราก็ทา โอเคติดแล้วค่ะ
ไหนดูดิ
แล้วทีนี้เราก็ทา อ่ะอ่ะ ไอ้เป็นของเด็กๆนะเด็กๆ